إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم وإياي بتقوى الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء พี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านครับ อันดับแรกขอย้ำเตือนนะครับตัวผมเองแล้วก็ พี่น้องทุกท่านให้เราได้ยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้เป็น บ่าวที่ อยู่ในโลกดุนยานี้นะครับ ได้รับความโปรดปรานได้รับเนียมัตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและ พอถึงวันอาคิเราะห์เราก็จะเป็นบ่าวคนหนึ่งที่ได้รับความสำเร็จในโลกอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ แน่นอนว่าถ้าใครได้ติดตามนะครับสถานการณ์ในบ้านเมืองของเรานี้เนี่ย ก็จะเห็นว่าตอนนี้มันมีเรื่องราวที่สำคัญ เหตุบ้านการเมืองเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจนะครับเกี่ยวกับการเมือง พี่น้องครับผมคงไม่พูดนะครับว่า ใครถูกใครผิด เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะบอกว่าฝ่ายนี้ถูกเพราะมันต้องมีพี่น้องที่เห็นต่างเนี่ยบอกว่าผิด ถ้าเกิดผมบอกว่าอีกฝ่ายหนึ่งถูกแน่นอนพี่น้องที่อยู่อีกฝ่ายหนึ่งก็จะบอกว่าไม่ใช่ผิด เพราะฉะนั้น ในเรื่องแบบนี้นะครับผมคงไม่อาจหาญเข้าไป ชี้ชัดระบุ ว่าใครมันถูกว่าใครมันผิด แต่ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายคนได้รับข้อมูลได้รับข่าวสาร ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับหลักเกณฑ์หลักการของอิสลามเนี่ยว่าในการปกครองของอิสลามเนี่ยนะครับมันมีลักษณะเป็นแบบไหนอย่างไร พี่น้องครับในวันนี้ผมอยากจะพูดนะมันมีความเกี่ยวพันเหมือนกันกับเรื่องที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ มันมีความเกี่ยวพันครับ พี่น้องครับหลักอะกีดะห์อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์เราปฏิบัติหลายข้อ อันตุมินาบิลลาฮิ ข้อแรกศรัทธาต่ออัลลอฮ์เราศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราเชื่อเรื่องราวที่เป็นเตาฮีดอูลูฮียะห์เตาฮีดรูบูบียะห์เตาฮีดอัสมาวัสซิฟาตเราเชื่อหมดครับ พอเวลาหลักการที่เกี่ยวกับศรัทธาต่อมาลาอิกะห์เราก็เชื่อว่าไม่สามารถเห็นมาลาอิกะห์มาลาอิกะห์มีรูปร่างแบบนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นเป็น มาลาอิกะห์เป็นบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาให้ทำหน้าที่อะไรต่างๆเราก็เชื่อ เราก็รู้กันอยู่เราก็ศรัทธากันอยู่ อีมานเกี่ยวกับคัมภีร์เราก็เชื่ออัลกุรอานเราก็ศรัทธา คัมภีร์ก่อนหน้านี้เราก็ศรัทธา อีมานเกี่ยวกับ อัรรุซุลบรรดาศาสนทูตเราก็เชื่อเราก็ศรัทธา อีมานเกี่ยวกับกอดอกอดัดเราก็เชื่อเราก็ศรัทธาเกี่ยวกับวันกิยามะห์เราเชื่อเราศรัทธาในรุกลอีมาน ซึ่งมันเป็นอุซูลมันเป็นพื้นฐานของอะกีดะห์อะฮ์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ครับ แน่นอนครับทุกคนเชื่อหมด แต่พี่น้องเชื่อไหมว่าหลักการ การศรัทธาของอะกีดะห์อะฮ์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์มันยังมีอีกหลายข้อที่เราอาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นหลักเกณฑ์หลักการในการยึดมั่น พี่น้องครับมีหลักการอยู่ข้อหนึ่งอยู่เรื่องหนึ่ง ถ้าจะให้พูด ในเวลาเนี้ยนะไม่จบ หลักการนี้ก็ต้องใช้เวลาในการอธิบายพอสมควรครับแต่ผมจะสรุปง่ายๆผมจะสรุปง่ายๆพี่น้อง สรุปง่ายๆโดยนำเนื้อหามาจาก เชคซอเลห์ฟอซานในหนังสืออิชชาดอิลาซอยะยะติกอด ของเชคฟอซานได้เขียนเอาไว้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอันวะละวันบะเราะ อันวะละวันบะเราะรายละเอียดมีเยอะพี่น้องแต่จะสรุปง่ายๆเลย สรุปง่ายๆจุดยืนง่ายๆในเรื่องนี้ครับพี่น้อง พี่น้องครับในช่วงท้ายของเรื่องนี้เนี่ย เชคฟอซานได้บอกเอาไว้เกี่ยวกับ บุคคล ประเภท ที่เราจะต้องมีอันวะละวันบะเราะ อันวะละคืออะไรพี่น้อง อันวะละก็คือการที่เราแสดงความเป็นมิตร รัก เป็นมิตร รักเขา นะครับ ส่วนอันบะเราะก็คือเป็นการที่เราจะต้องแสดงอาการตีตนออกห่างปราศจากไม่เกี่ยวข้อง นะครับตัดขาด เพราะฉะนั้น อันวะละวันบะเราะจึงมีความจำเป็นมากและเป็นหนึ่งในอะกีดะห์อะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ที่สำคัญด้วยพี่น้องสำคัญด้วยครับ พี่น้องครับเชคฟอซานแบ่งคนออกเป็น3กลุ่มด้วยกันที่เราจะต้องมีอันวะละวันบะเราะมีความรักมีความเกลียด ตัดขาด ประเภทที่หนึ่งพี่น้อง อักซามุลอาวลประเภทที่หนึ่งครับ ประเภทที่หนึ่งคนที่เราจะต้องให้ความรัก อย่างบริสุทธิ์ใจ เป็นศัตรูไม่ได้โดยเด็ดขาดพี่น้อง คนเหล่านี้เป็นศัตรูไม่ได้โดยเด็ดขาดเราต้องแสดงความรัก บริสุทธิ์ใจเลยใครมั่งครับ บรรดาผู้ศรัทธาครับพี่น้อง บรรดามุมินบรรดาผู้ศรัทธา ได้แก่ อัมบียะบรรดานบีทุกท่านเราจะต้องรักจะต้องไม่มี เคลือบแคลงสงสัยใดๆทั้งสิ้นบริสุทธิ์ใจให้ความรักกับพวกท่านเหล่านั้นครับ บรรดานบีพี่น้อง อัสซิดดีกีนบรรดาคนที่เป็นผู้สัตย์จริง คนที่เป็นผู้สัตย์จริงคนที่เป็นคนดีต่างๆซอลีฮีน นะครับบรรดา คนที่ เป็นผู้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักคนเหล่านี้แหละเราไม่สามารถที่จะเป็นศัตรูกับเขาได้ครับ บรรดาซอฮาบะห์ บรรดาซอฮาบะห์บรรดาภรรยาของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับบรรดาคุลฟะรอชิดีน บรรดาคุลฟะรอชิดีนแล้วก็ บรรดาตาบีอีนบรรดาซะลาฟุตซอและห์ที่เขาเป็นบุคคลที่เป็นคนที่เรานั้นจะต้องรัก เป็นศัตรูไม่ได้เกลียดไม่ได้พี่น้องต้องรักให้ความรักต้องวะละอย่างเดียวเลย วะละอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง คนประเภทที่สอง คนประเภทที่สองเชคฟอซานได้ระบุเอาไว้ก็คือคนที่เราจะต้องบะเราะเกียรติ ตัดสัมพันธ์ คือใครพี่น้อง กุฟาร์มุชริกีน กุฟาร์มุชริกีนมุนาฟิก มุรตัดดีนมุลฮิดีน บรรดาผู้ปฏิเสธ บรรดามุชริก บรรดามุนาฟิก บรรดาผู้ที่ตกมุตัด คนเหล่านี้เราจะต้องแสดงความไม่รักบารออะห์ตัดขาดพี่น้องคนเหล่านี้เนี่ยคนเหล่านี้แบบเนี้ย ส่วนรายละเอียดที่ว่าไปคบกันแบบนั้นในเรื่องนั้นอันนี้มันมีรายละเอียดพี่น้องอย่าเพิ่งไปเข้าใจผิดว่าโอ้โหมันต้องเกลียดกันขนาดไม่ใช่ครับ แต่เราจะเอามาเป็นเพื่อนซีสีปึกเอามาสนิทชิดเชื้อเหมือนมุสลิมเนี่ยไม่ได้พี่น้อง เอามาอยู่แบบมุสลิมเอามาใช้ชีวิตกับมุสลิมไม่ได้ครับ ไม่ได้ และกลุ่มคนประเภทสุดท้าย กลุ่มคนประเภทสุดท้ายก็คือคนที่เรามีทั้งวะละแล้วก็บะเราะ มีทั้งวะละแล้วก็บะเราะคือใครคือมุสลิมทั่วไปพี่น้อง คือมุสลิมทั่วไปครับ วะละแบบไหนอะวะละในฐานะที่เขาเป็นพี่น้องมุสลิมในฐานะที่เขาปฏิบัติตามหลักการศาสนาในฐานะที่เขานั้นอยู่เป็นพี่น้องมุสลิมร่วมกับเราเราวะละและบะเราะแบบไหนอะ ถ้าเขาทำบิดาถ้าเขาทำมะซียะถ้าเขาทำความชั่วแบบนี้แหละเราต้อง บะเราะ ก็คือในบรรดาที่เป็นคนที่เป็นมุสลิมเนี่ยเราต้องมีสองอย่างพี่น้อง ก็คือมีทั้ง วะละด้วย ให้ความรักด้วยในฐานะที่เป็นพี่น้องมุสลิมแล้วก็บะเราะด้วยครับ ทีนี้เรามาดูการแบ่งแบบนี้และเรามาดูปัจจุบันว่าคนทุกคนเนี่ยคนทุกวันเนี่ยพี่น้องมันวะละมันบะเราะกับมุสลิมแบบไหน หลักการนะเขาให้บะเราะเฉพาะเรื่องที่มันผิดหลักการมุสลิมผิดหลักการเราไม่ยุ่ง ทำบิดาไม่เกี่ยว ตักเตือนทำความชั่วไม่เกี่ยวนะ ท่านถ้าท่านทำความชั่ว ท่านกับฉันเนี่ยอย่าเพิ่งมายุ่งกันตอนนี้ แต่ถ้ากลับตัวเมื่อไหร่คุยกันได้ แต่ถามว่าในใจลึกๆเรามีความรักให้เขาบ้างไหมก็มีในฐานะพี่น้องมุสลิมไงล่ะพี่น้อง แต่ทุกวันนี้ครับพี่น้อง ทุกวันนี้ มุสลิมหลายคนเอา บาเราะกับมุสลิมด้วยเรื่องอะไรครับคงไม่ต้องบอกนะพี่น้องว่าเรื่องอะไรนี่แหละเรื่องการเมืองนี่แหละพี่น้อง เรื่องการเมืองนี่แหละมุสลิมกับมุสลิมเอามาบาเราะกัน เอามาบาเราะกัน ถ้ามันรู้ว่านั่นอยู่อีกสีหนึ่งนะ เรียบร้อย หูกลมเลยพี่น้อง หูกลมเลย แค่พูดว่า เฮ้ยไม่เห็นด้วยนะในเรื่องแบบนี้แบบนี้ไม่เห็นด้วยนะ สลิม หูกลมเลยครับ ยังไม่ทันรู้เรื่องอะไรเลยใครอะไรสลิมอะไรไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยโดนแล้ว เฮ้ยอย่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเอ้ยสลิมนี่ พี่น้อง พอเป็นปุ๊บบาเราะอะไรนะพี่น้องบาเราะกันแบบนี้เหรอ นี่มันบาเราะกันแบบนี้เหรอพี่น้องบาเราะกันด้วยเรื่องแบบนี้นะ บาเราะกันด้วยเรื่องสีเสื้อบาเราะกันด้วยเรื่องเห็นด้วยคันนั้นไม่เห็นด้วยคันนี้บาเราะกันแบบนี้นะพี่น้อง ทั้งที่ในหลักการบอกเวลาจะบาเราะเนี่ยนะให้บาเราะในเรื่องที่มุสลิมมาทำความชั่ว ถ้าเขาเป็นถ้ามุสลิมคนหนึ่งเป็นตำรวจหรือเป็นทหารแล้วไปจับไอ้เขาเรียกนะไปทำความผิดซ้อมคนจับคนไม่มีสาเหตุอะไรแบบนั้นก็ว่าไปพี่น้อง นี่เขายังไม่ได้ทันทำอะไรเลยอยู่คนละข้างใช่ไหม คนละฝั่งกัน คนละฝั่งกันพี่น้อง มีคนละฝั่ง นักเรียนก็มีพี่น้องนักเรียนศาสนาก็มีนะหลายๆที่เลย ก็มีครับ ไอ้หน้าที่ตัวเองนะศึกษาเรียนฟัดดูอีน ฟัดดูอีนที่พ่อแม่ส่งให้มาเรียนนะคือฟัดดูอีน เราต้องชำนาญเรื่องแบบนี้พี่น้องเราต้องเก่งเรื่องแบบนี้ นักเรียนต้องมาคุยกันเฮ้ยประโยคนี้ฟาแอนอยู่ตรงไหนประโยคนี้มัฟอูลคืออะไรประโยคนี้แปลยังไงไม่ใช่มาคุยกันว่าใครรุนแรงกว่ากันอะไรเนี่ยพี่น้อง ใช่เรื่องเหรอ ผมไม่ได้ห้ามใครนะพี่น้องใครจะสนใจอะไรเชิญเลยครับ แต่เราจะต้องเอามาแบ่งแยกความเป็นพี่น้องมุสลิมเนี่ยมันถูกหรือเปล่าพี่น้องเอาเรื่องแบบไหนควรจะแบ่งเนี่ย ถูกหรือเปล่าครับ พี่น้องครับ อิบนุอับบาสเคย พูดเอาไว้น่าสนใจมาก ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสบอกว่าไงครับ ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาได้กล่าวเอาไว้บอกว่า มันอะฮับบะฟิลลาห์ ใครก็แล้วแต่รักกันเพื่ออัลลอฮ์ วะอับกอดฟิลลาห์ โกรธกันเพื่ออัลลอฮ์ วะวาลาฟิลลาห์วะอาดาฟิลลาห์ เป็น สนิทสนมกัน เป็นเพื่อนสนิทกันเพื่ออัลลอฮ์เป็นศัตรูกันเพื่ออัลลอฮ์ ฟะอินนามาตะนาลุวิลายะตัลลอฮิบิซาลิกะ ก็เท่ากับว่าคนเหล่านั้นเนี่ยนะครับเขาได้รับการคุ้มครองให้เป็นผู้ใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาใหม่นะพี่น้อง อิบนุอับบาสบอกว่าใครก็แล้วแต่รักกันเพื่ออัลลอฮ์ โกรธกันเพื่ออัลลอฮ์ นะครับ สนิทชิดเชื้อกันเป็นศัตรูกันเพื่ออัลลอฮ์ใครมีลักษณะแบบนี้เนี่ยนะ เขาเป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุ้มครองให้เป็นคนใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์แต่ผมอยากให้ดูประโยคหลังพี่น้อง อิบนุอับบาสบอกประโยคหลังได้ค่อนข้างจะจี๊ดมากครับ วะกัดซอลตอามะตันมุอาคาตินนาซีอาลาอัมริดดุนยา อิบนุอับบาสบอกว่าแต่ทุกวันนี้ ความเป็นพี่น้องกันเนี่ยนะมันจะมาเพราะผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องดุนยา เวลาจะเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันนะมันยึดผลประโยชน์ทางดุนยาเป็นหลักพี่น้อง ยึดผลประโยชน์ทางดุนยาเป็นหลักครับ และอิบนุอับบาสก็บอกต่อไปว่าถ้าทำแบบนี้นะวะซาลิกะยะจีดีอาลาอะฮลิฮิชัยอา ไม่มีประโยชน์ใดๆเลยพี่น้อง ถ้าจะมาคบกันถ้าจะมารักกันด้วยเรื่องแบบนี้นะไม่มีประโยชน์ เพราะนั้นเราต้องย้อนกลับไปในท่อนแรกที่อิบนุอับบาสบอกว่าถ้าจะรักกันเพื่ออัลลอฮ์ โกรธกันเพื่ออัลลอฮ์ ไม่ใช่รักกันเพราะสีเสื้อเดียวกัน ไม่ใช่โกรธกันเพราะสีเสื้อโกรธกันเพราะอยู่คนละสี ไม่ใช่ครับ คุตบะห์ในวันนี้ผมต้องการให้พี่น้องมองหลักๆถึงความเป็นพี่น้องมุสลิมสำคัญอื่นใดครับ อย่าเอาเรื่องอะไรต่างๆมาตัดมาเป็นบาเราะอะไรที่มันผิดกฎผิดเกณฑ์ในหลักอะกีดะห์ที่อะห์ลุสซุนนะห์เขาวางเอาไว้พี่น้อง สุดท้ายครับ สุดท้ายผมฝากคำพูดของท่านอิหม่ามอาลี นะครับ คำพูดนี้อยู่ในบท รองสุดท้ายของหนังสืออาดับมุฟรอดของอิหม่ามบุคอรี เป็น อาซาตนะครับของท่านอิหม่ามอาลี พี่น้องครับ ท่านอิหม่ามอาลีได้เตือนเอาไว้ เตือน มุสลิมด้วยกันเอง แต่ถ้าเราจะเอาไปใช้กับคนอื่นก็ได้ ท่านอิหม่ามอาลีบอกว่า อะฮบิบฮะบีบะกะเฮานันมาอาซาอันยะกูนะบากีดะกะเยามันมา ท่านทั้งหลายนะเวลาจะรักใครก็ตาม ให้พอประมาณ จะรักคนใดก็ตามเนี่ยนะให้รักแบบพอประมาณ เพราะ วันหนึ่งท่านอาจจะเกลียดเขาก็ได้ และท่านอิหม่ามอาลีบอกต่อไปว่า ว่าอับกิดบากีดะกะเฮานั้นมาอาซาอันยะกูนะฮะบีบะกะเยามันมาและเวลาเกลียดใครก็ไม่ต้องเยอะมากนัก เวลาเกลียดใครไม่ต้องไปเกลียดเยอะมาก เอาพอประมาณพอเพราะ วันหนึ่งเขาอาจจะเป็นเพื่อนรักของเราก็ได้พี่น้อง อาซาดนี้เนี่ย นะครับ ท่าน เซด อันมัดคอลีได้อธิบายเอาไว้บอกว่า คำกล่าวนี้เป็นหลักฐานบ่งชี้ให้มีความพอดิบพอดีในการรักและก็การเกลียด รักใครหรือเกลียดใครก็ตามเนี่ยให้มันพอดีพอดีพี่น้อง เพราะ ผู้คนจะเปลี่ยนสภาพไปตามกาลเวลาและสถานที่ มันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาและสถานที่พี่น้องเดี๋ยวเวลาเปลี่ยนไป นะครับมันก็เปลี่ยนเป็นอีกแบบนึง ท่านบอกว่าบางทีนะ บุคคลที่ท่านรักในตอนเช้าเนี่ยตอนเย็นเป็นศัตรูกันแล้ว รักกันในตอนเช้าเนี่ยตอนเย็นเป็นโจทย์กันแล้ว และบางทีเกลียดมันในตอนเช้าเนี่ยนะเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยรักกันแล้ว และถ้าเรามีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดความละอายใจพี่น้องในการที่เราไปทำแบบนั้นกับเขาในตอนที่เช้า นี่ก็เป็นคำอธิบายเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ สรุปง่ายๆว่า เราจะต้อง รู้จักหลักเกณฑ์เรื่องอันวะละวันบะเราะให้ดีพี่น้อง ว่า คนที่เราจะต้องวะละแบบสนิทใจ รักหมดใจคือใครพี่น้องบรรดานบีบรรดาซอฮาบะห์บรรดาซะลาฟุตซอและห์บรรดาภรรยาของท่านนบีบุคคลต่างๆที่เรารักเขา และใครที่เราจะต้องบะเราะ พวกบรรดาชีริกต่างๆคนทำชีริกต่างๆกุฟฟาร์อะไร พวกนี้พี่น้องและมุสลิมด้วยกันเองธรรมดาธรรมดาที่มีความผิดบาปเราก็ต้องวะละด้วยแล้วก็บะเราะด้วยแต่ที่เห็นทุกวันนี้ก็คือเราตัดขาดกันเราบะเราะกับมุสลิมคนหนึ่งเนี่ย ยาวเลยพี่น้องจนตายบางที แต่เราไปเอาวะละให้กับใครก็ไม่รู้พี่น้อง วะละกับใครก็ไม่รู้ครับ มุสลิมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นฝากเอาไว้ครับพี่น้องเรื่องนี้สำคัญอะกูลุกอลีฮาซาวัสตักฟิรุลลอฮ์นะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมบินฟัสตักฟิรูฮูอินนะฮูกานะกอฟฟารอ